สวัสดีค่ะ วันนี้อ่ายมา นั่งเล่นๆอยู่แถวๆท่าเรือของที่ hongkong นะคะ ก็เลยถือโอกาสเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการบูชากังหันตั้งโต๊ะให้ ทางลูกค้าได้รับทราบกันนะคะ ก็คือเน้นว่าเวลาเราหันเนี่ยให้หันหน้าของกังหันเนี่ยไปทางประตูนะคะ เพื่อที่จะได้เรียกลูกค้าเข้ามาหาเรา แล้วก็จะได้กันสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะ วิธีการก็คือถ้าเราหมุนกังหันไปทางนี้นะคะ จะเป็นการหมุนเพื่อขอพรต่างๆนะคะ อย่างเช่นขอโชคลาภเงินทองลูกค้าขอให้มีออเดอร์เข้ามานะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่า ไม่ค่อยดีเลยแฮะช่วงนี้ทำอะไรก็ติดขัดนะคะ เราก็จะหมุนไปทางด้านนี้แทนนะคะ เรียกว่าหมุนทวนเข็ม เป็นการหมุนเพื่อให้เรื่องร้ายๆที่เราเจอทั้งหลายอ่ะกลับกลายมาเป็นเรื่องดีค่ะ ชิ้นงานกังหันตัวนี้เป็นทองเหลืองเนาะก็สามารถขัดให้เงาได้ตลอดเวลา เพราะว่าเขาเชื่อว่า ยิ่งเงาก็จะยิ่งดีก็จะยิ่งเฮงนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับกังหันตั้งโต๊ะไปมีแต่โชคลาภเงินทองเข้ามา แล้วก็การค้าการขายก็ขอให้มีแต่เรื่องที่ดีร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอบคุณค่ะ